เมื่อปีที่แล้วก่อนก่อนที่จะร่วมมาปีก่อนนู่นไม่ใช่ปีนี้อารมาสมาทานศีลอดลโมอโดอนเหมือนพวกนักบวชในศาสนาอิสลามเข้าพรรษาหนึ่งเดือนแรกฉันอาหารมังสวิรัตเดือนที่สองลองฉันทุกอย่างเดือนที่สามบอกกินหัวมันเลยจากแนวกินแต่น้ำอะไรจะเกิดขึ้นศึกษาใจไปได้ถึงวันที่สิบป สิบแปดไม่ได้ฉันอะไรนั่งไปมันดึกมันก็ง่วงก็เลยปล่อยให้มันหลับนั่งหลับไปฝันแปลกประหลาดนำมาเล่าให้ท่านฟังฝันเห็นคนตัวใหญ่ๆเท่ากับถังน้ำฝอสามนะตัวดำๆมายืนอยู่ต่อหน้าหิ้วหัวคนมาเป็นพวงหัวคนเลือดสดๆหยาดมาก็มีบางหัวก็หน้าซีดๆบางหัวก็แห้งอาตมาก็ไม่กลัวหรอก ก็อมองดูมันมายืนอยู่ใกล้ๆบางหัวในเลือดหยาดมาจ้ะก็อมองดูนึกถึงคำสวดว่านาฮิโนสังฆลันเตนามะห้าเซเนะนมัจจุนาเราไม่สามารถจะพัดเพียนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้โอ้นี่คงจะเป็นเสนาของพญามัจจุราชไปกรรำหัวผู้ใดมาน้อมาหลายแทนอ้อเป็นพว่วงดูไปดูมาข้างเนยเห็นหัวบ้พัพแย์สองหัว หัวเทพพันเทหัวแห้งแหงหัวเท่าจันเทียงกับหัวตะแก้วขี้เหล่าตะแก้วหวานดีขันดีเกินแต่เหล่าวัดโบเขาพระเจ้าบนนมตายไปแล 7, ป้วเจ็ดแปดปีไม่รู้จังไงเอาหัวมาให้อะตมาดูเองนอกนั้นจะเป็นหัวเทพบ้านใดเนี่ยอาจจะเป็นหัวเทบ้านกูจิกเขานี่ก็ได้กมเป็นพวงไปนํากันอ้ตายตั้งนานแล้วก็เอามาให้ดูหลังจากนั้นก็มองไปที่ทางซ้ายก็เป็นพวง ไปเห็นอีกสองหัวเป็นของชาวบ้านแพทย์แต่หัวไม่ตายนะเป็นหัวคนเป็นๆหัวนางทองสีน้องกำนันฟันที่ตายไปแล้วแล้วก็หัวลูกเขยไม่ออกจอยังไม่ตายสองคนยังไม่ตายนอกนั้นก็เป็นหัวชาวบ้านอื่นปนมาอาตมาก็ดูอยู่หลังจากนั้นคนหนึ่งมามือเปล่าเปลไม่ได้กำหัวคนมามากราบมากราบและบอกอาจารย์ นิมนพระในวัดเนี่ยให้อยู่นะอย่าให้นีจากวัดอาตมาว่าทําไมไปให้บุญมาติกาพระวัดบ้านจเจ้าอาวาสวัดบ้านหมดบุญแล้วหฮวยเมื่อบุญก็คือตายตัวนี้ผมมาเอาไอยจางเนี้ยัวเขาใหญ่ดำอาตมาก็บอกว่าจะเอาเขาไปนะพระวัดบ้านนั้นท่านพาชาวบ้านทํากําแพงท่านยังทําบุญอยู่จะว่าบทมนอย่างไรอย่าเอาท่านไปนะขอร้องเอาไว้ มันก็มองดูหน้ากันคนนั้นก็จูงคนนั้นก็หิโวหัว่าเป็นพวงไปหลังจากนั้นคนที่นิมนต์อาตมาเนี่ยเขาก็นิมนต์เอกอาตมาบอกว่าขอร้องอย่าเอาท่านไปนะเอาท่านไว้ท่านกําลังพาชาวบ้านทํากําแพงคนที่หิ้วหัวนี่มันก็บอกมันเรียกคนนั้นมาคนนั้นก็กราบอาตมาแล้วก็ลุกไปไม่พูดอาตมาก็บอกว่าอย่าเอาไปนะตะโกนตามหลังขอร้องว่าอย่าเอาท่านไปมันก็หัวะเราอเฮ้อ,อไป พอสว่างม,มาอาตมาก็สงสยัยโยมมาทําบุญตอนเช้าอาตมาก็ลงไปถามถามหาหัวสองคนที่ยังไม่ตายถามว่าคนนั้นอยู่อย่างไรคนนี้อยู่อย่างไรโยมก็บอกว่าโอ้ยมันไข่ตัวอีทองศีนี่ไข่หนะักเอามาจากโรงพยาบาลแล้วไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดแต่อาตมาเห็นหิวงวไปแล้วแล้วก็ถามหาฝ่ายชายก็บอกว่าเป็นไข่เหมือนกัน พอตกตอนเย็นมาก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ยินเสียงทอรณีกันแสงพอสักพักหนึ่งก็เห็นเขาเอารถสามล้อมานี่หมอนพระอีทองสีตายเล้วอาดมาคิดว่าต้องตายแล้วพอถึงวันรุ่งขึ้นวันใหม่ฝ่ายชายก็ตายก็ตายนี่อย่าว่ามีหรือไม่มีพยามัจ,จุราชน,นั้นผัดเพี้ยนไม่ได้ทีนี้ในตอนเช้าวันนั้นอาดมาก็ สั่งชาวบ้านเข้าไปบอกพระวัดบ้านมหาจะเอาวาดที่อยู่ที่วัดบอกมาให้ได้นะก็ท่านก็มามาอาดมาก็ถามว่าอยู่จังไหน,นขุมือเนี่ยทำวัดสวดมนต์บอพาพระบวชใหม่ทําวัดสวดมนต์นจเจริญสมาธิภาวนาหรือไม่ท่านบอกว่าไม่ได้ทําทําไมจึงไม่ทําโอ้ยเขาวบวชสัวขาวอีกหน่อยเขาก็จะศึกไปซ้อนไปก็เหนื่อย อาตามาบอกว่าเขาบวชวันเดียวก็พาเขาทําให้เขาได้บุญได้กุศลเขามาบวชแล้วอย่าทิ้งอย่าว้างช่วยเขาสิบห้าวันนี่พาเขาฝึกหัดเจริญสมาธิภาวนาทำวัดสวดมนต์ขี้ข้านประสรนเจ้าของเดเหตุอยู่บ่บ่ประสรนฐทำวัดก็ไม่ได้ทําสวดมนต์ก็ไม่ทํ็ตอนเย็นตอนเช้าสมาธิก็ไม่ได้ทําไม่เหมือนอยู่วัดป่า อาตมาบอกอย่าทำอย่างนั้นสิอยู่ไหนก็ตามเจริญสมาธิภาวนาแผ่จิตเมตตาหลังจากนั้นก็ทำวัดส่วนมนต์บ่ฝันยังบอกขุม,มอเนี่ยอาตมาก็ถามโอ้ยเผลนว่าฝันเป็นะยานขนาดเมื่อคืนนี่ใกล้สะเจ้งมาสันฝันเห็นคนตัวบากไงดำๆห้าวถังน้ำเนี่ยมุดดินขึ้นมาไล่จับผมมาสันผมวิ่งหนีสุดเหยียด มันจับแล้วมันวางแล้วมันก็หัวเ,าเราะฮ่อเฮ่อเย่านเด้พระสัตอาตมาบอกเนี่ยยจึงสั่งมาสั่งมาเพราะเรื่องนี้ผมก็ฝันเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นผมขอไว้นะต่อไปจะนอนเฉยเฉยเจริญสมาธิภาวนาธรรมวัดสวดมนต์ไหนขันสันตายเด้โอ้ยเอาจบเจือกระดกไว้บาทนี่ว่าสันพันว่าล้างอย่างนั้นทุกวันนี้ทำว่าสรวจมนไม่ขาดแม้ทุกทุกวันนี้เอาเด็กเอาเล็กชาวบ้านไปช่วยยังบ่าตายหัน อันนี้เล่าให้ฟังเพราะเห็นนั้นเราอย่าได้พากันประมาทอย่าได้พากันเมาเมาตัวลืมตายเมากายลืมแก่